โพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง เต็มไปหมดเมื่อกี้เก็บดอนนู่นกำลังจะเดินมา จะเหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ยงามๆจ้ะ ได้เยอะแล้วจ้ะ วันนี้คงเดินไม่หมดป่าดอกพี่น้อง เยอะแบบนี้ สวัสดีค่ะ ต่อกันจากคลิปที่แล้วเด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้ะเก็บด้วยกัน เมื่อกี้เก็บเห็ดดอนนุ่นเกือบหมด <laughs> รีโมทเปิดกล้องไม่ติดพี่น้อง ไม่ได้มองดู ที่ไหนได้กล้องไม่ติด อยากจะหัว ยามันบาดขาดจ้ะ อย่าว่าเก็บเห็ดสกปรกเด้อ มีดยายไม่มีแปรงจ้ะ ซื้อมาทุกปีหายทุกปี ซื้อไปแล้วแหละ คุณตาเอารถไปเช็คแล้วก็เลยเอาออกไว้ ไม่รู้ว่าหายไปไหน แวะตลาดมาเช้าไม่มีสักอันเดียว นี่จ้ะงามๆจ้ะ เอาอะไรนี่ เห็ดหรืออะไร ยายเก็บเห็ดยายระวังเด้อ ถ้าเห็ด เอ้ย อุ๊ย ยุงกัด <laughs> กัดกระเบนเน็ต นะมันอยู่กับเห็ดเมา ยายกระโสทิ้งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพากันเอาเด้อ เห็ดเมากับเห็ดอันนี้อยู่นำกัน แล้วมือกือเสียนี่ฮัลลาฮัลลามาเออตะวามาเซตาร์ตุโพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง เต็มไปหมดเมื่อกี้เก็บดอนนู่นกำลังจะเดินมา จะเหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ย ว้ายหมานจ้ะหมาน มาเก็บด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ ต้องแหวกเอาจ้ะ มันอยู่ใต้พงเบอร์รี่จ้ะ อุ้ยคิดถึงหลานที่เฮลซิงกิเด้ชอบเก็บเห็ดด้วยกัน เหมือนกัน ดู งามๆจ้ะ นี่จ้ะ โอ้โหอย่างใหญ่เลยจ้ะ ดอกเบลเลอร์เธอเลยเห็ดเหลืองนะเนี่ย โอ้ยยุงเจาะ เก็บไปก็ปัดยุงไปแบบนี้นะจ้ะ เพราะว่าฉีดยากันยุงมาแล้วมันก็เอาไม่อยู่ นู่นอีกดอกใหญ่ดอกนึงจ้ะ รุดเฟรมเด้อ <laughs> อาจจะรุดเฟรมเด้อพี่น้องเด้อ คั่วเอาก่อน อืม งามๆเลยจ้ะ ยายจะปาดแบบนี้แหละแล้วที่นี่ยายก็ ขวดเอารากเขาถมไปด้วย เก็บไปปัดยุงไปแบบนี้แหละจ้ะ เพราะว่ายุงมันเยอะมาก มันจะเข้าแต่ใต้ตานี่ งามๆจ้ะ ได้เยอะแล้วจ้ะ มาเลยจ้ะเก็บด้วยกัน เดี๋ยวว่ายายสนไม่เรียกโอ้ยายไม่เห็นเรียกเลยมาเด้อ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย เขาโตเต็มที่ด้วยแหละ ดอก กระจุมกระจิมตะมุตะมิ ตั้งกล้องไกลนิดนึงเด้อเพราะว่าตรงนู้นมันมีอีกดอนหนึ่งข้างกล้องนะจ๊ะ เอาตรงนี้ก่อนที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละค่ะ อืม งามงามพี่น้อง มาเด้อ อันไม่กล้าเสียงดังพี่น้อง ตอนยายสนออกบ้านมาจักรยานสามคัน ละย้อยละย้อยมาป่านี่แหละจ้ะ แต่ว่าป่ามันใหญ่ไปคนละทางคนละดอน เหมือนบ้านเราเนี่ย คนหนึ่งไปดอนหนึ่งคนหนึ่งไปดอนหนึ่งได้ยินเสียงกันเขาก็ลบจ้ะ <laughs> เดี๋ยวได้ยินเสียงยายสนกะ คนละภาษาเนาะ เดี๋ยวจะว่าโอ้ <laughs> ยายสนตาแตกนะพี่น้อง งามๆจ้ะ สวยมาก
นี่จ้ะผลงาน
เกือบเดินเตลิดอยู่ข้างๆนี่พี่น้อง นี่จ้า แล้วก็นู่นจ้า นู่นอีกดอก เดินเก็บเอาเนาะอันนี้ อืม อุ๊ยขมำไหมจ้ะ มันอยู่ในตะลุกเด้อ เนี่ย เฮ็ดบ้านยายสน <laughs> ถ้าไม่อยู่แบบนี้ก็ไม่ได้กินจ้ะ โขกเตียนเตียนหมดแล้วจ้ะ อุ้ยกำเอามาเลย ขาดไหม นี่ค่ะ กำเดียวเลยจ้ะ เอาเอาเอาขาจะทับ นี่ เกือบหัวเข่าไปทับเขา นี่จ้ะ นี่จ้ะ จะลง อ้อมต้นไม้อ้อมโคกไปนู่นก่อนเด้อ ไม่ได้โชว์เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอาเฮ็ดบังกล้องไว้เดี๋ยวมันจะสาย นู่นข้างล่างข้างหลังนู่นก็มี ว้าว เอ้า เกือบแล้วนี่เขา เอามือไปเท้าเจอ ที่มันไม่เสมอพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อ เดี๋ยวตะกร้าก่อน งามจ้ะ วันนี้เอาตะกร้ามาสามใบเด้อพี่น้องเด้อ กะมาเต็มที่ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้มาจ้ะ แต่ก็มีคลิปเก็บเห็ด รัวๆให้ชมเด้อ คุณตาจะเอารถไปเอาฟืนจ้ะ บางทีก็จะปั่นจักรยานมาเอง แต่ไปป่าใกล้บ้านเด้ออันนี้มาตั้ง ยี่สิบกว่ากิโล มาไม่ถึงดอกปั่นจักรยานจ้ะแต่จะไปป่าใกล้บ้าน มีเห็ดอะไรก็เก็บเนาะป่าใกล้บ้านพี่น้อง งามเลย ถมลากเด้อนี่ ไปไอ้หมานไป ขยับตัวมาตรงนี้อยู่ในตะลุกนี่จ้ะ อืมอยู่ในดงเบอร์รี่นี่ จ้ะตอนเก็บบลูเบอร์รี่ไม่มีใครเห็นหรอกจ้ะ เพราะว่าเขายังไม่โผล่นั่นเอง สองดอกใหญ่ๆจ้า ขางามๆเลยจ้ะ กอนี้ สามดอกงามๆจ้ะ ยังคุณภาพดีจ้ะ นึกว่าคู่แฝด ที่ไหนได้ของจริงพี่น้อง มันปูดำจ้า มันปูเหลืองแล้วก็มันปูดำเลยจ้ะเด้อ อืม กดติดตามไปเด้อค่ะเด้ออยู่นี่เห็ดเยอะ เก็บจนถึงหิมะตกจ้ะ ไปต่อกันจ้ะ มาเด้อจ้ะเก็บด้วยกัน เดินซิกแซกไปซิกแซกมามาโผล่ป่านี่แล้วจ้ะ ตรงนู้นเขานู่นที่ว่ายายสนกับคุณตา เดินเข้าไปที่ว่าลึกๆสองกิโลเมตรที่ว่า ป่าผึ้งตอดยายสนนะคะยายสนไม่หลงหรอกค่ะเพราะว่าไปป่านู้น มันจะเจอป่าที่ว่าเราเก็บเบอร์รี่ มาลุ้นกันต่อเด้อค่ะเด้อ ว่าเห็ดฝั่งเขาตีนเขาทางนี้จะมีไหม แต่ตีนเขาฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปค่ะป่าที่เก็บเมื่อปีที่แล้ว ผึ้งหัวสีส้มผึ้งขาลาย สามดอกคงจะได้สองดอกจ้ะ เก็บผสมผสานกันไปเยอะๆดู สามดอกเลยจ้ะ ขาแน่นมาก ขึ้นไหม รากเหนียวจ้ะ อุ้ย นี่ค่ะสามดอกสวยๆเลยจ้ะ ดูเห็ดจากธรรมชาติสวยๆพี่น้อง สวยงามจ้ะ ไม่รู้ว่าใบไม้ไม่รู้ว่าเห็ด สีเดียวกันไปหมดจ้ะ นู่นจ้ะเห็ดทั้งนั้นจ้ะ โอ้โหโห ตาไม่ดีก็จะเหยียบ นี่จ้ะเรายังมาเก็บได้อีกเด้อ ดอกเขายังเล็กอยู่จ้ะ ขึ้นไปตรงป่าเบอร์รี่เมื่อกี้มันแห้งจ้ะมันเป็นเขา เลยลงมาตรงนี้ตรงมาบ ทั้งไม้ไม้ทั้งเห็ดปนกันไปหมด นี่จ้ะ ทำเวลาเราเด้อจ้ะเด้อ ห่อขนมมากินอยู่จ้ะ ชักหิวละ อือฮึ กลัวฝนจะตกไม่ใช่อะไรหรอกอุ้ย รอบข้างรอบเอวมีแต่เห็ดจ้ะ เดี๋ยวขอไปทางนี้ก่อน ช้าก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อกล้องมันจะสายจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องจะมองไม่ทัน อยู่ใต้กิ่งไม้เนี่ย ดึงออกมาก็ขาดจ้ะ ยากันยุงเอายุงไม่อยู่ อืม ฟังเสียงยุงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ยายยายคือเงียบแท้ยายฟังเสียงยุง อัศจรหันกลันยอพี่น้องเอ้ย อุ๊ย สมัยก่อนไม่ได้หาเห็ดเหลืองแบบนี้หรอกจ้ะ เพราะอะไร เบอร์รี่เรามันออเดอร์เยอะ ร้อยกว่าถังสองร้อยถังอะไรอย่างกันเนี่ย ไม่มีเวลาหาเก็บเห็ดเหลือง เดี๋ยวนี้บลูเบอร์รี่เหลือ ลดลงมาเป็นร้อย ประมาณร้อยถัง ปีนี้ถามว่าได้ร้อยไหมก็ไม่ได้ถึงร้อยจ้ะ ได้แค่ค่าตั๋วเครื่องบิน สองตายายเด้อพี่น้องเด้อ มา อุ๊ย เห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> กลับกล่องก่อนเด้อ จะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ เอาตะกร้ามาหลายใบอยู่วันนี้ เก็บกันยาวๆเลยค่ะ กดติดตามไปเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ตะกร้าเต็มยายก็ไม่เดินกลับไปทางนี่ดอกจ้ะ ยายจะเดินลัดเขาไปที่ว่า เราเก็บเบอร์รี่นั่นแหละจ้ะ มันจะเป็นทางลัดไปหารถ นั่นแหละยายถึงกล้ามาคนเดียวเด้อ โอ้ย เอาได้ไหมนี่ อย่าเอาเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้เขาเป็นแนวเถอะ เป็นเชือกไป อุ้ย ป่าทองคำอีหลีตัวพี่น้องเอ้ย สาบลาไปหมด อุ๊ย ตรงนี้ก็มี นู่น ตรงนู่นก็มี อุ้ย เดินไปก่อนพี่น้อง ตั้งกล้องเก็บเนาะ สาบลาไปหมดเนี่ย ว้าว อะไรจะป่านนั้น นี่ค่ะ เต็มไปหมดมีแต่เห็ดจ้ะ นู่นจ้ะ เดี๋ยวพี่สนจะตั้งกล้องเก็บเด้อ งามๆเลยจ้ะ เหลืองไปหมด นู่นอีกจ้ะ นี่อีกจ้ะ นี่อีกดอน โอ้ย เหลืองอลามงามเรืองรอง ไม่ใช่เฉพาะดอนนี่เด้อ มองไปทางอื่นก็มีจ้ะ งามๆเลยจ้ะ ข้างหน้าข้างหลัง รอบตัวรอบด้าน มีไปหมดจ้ะ อ้าวตะกร้าจะฟอมไหม หอมหอม หอมจ้ะ อีหันตัวสวกขึ้นวันจ้ะ อุ๊ยรอยตีนซัด เก็บยากเด้อมันอยู่ใต้หญ้าจ้ะ วันนี้ยายจะได้กระตังแล้วมั้งนี่ อือ จ้ะ แบกเอา เดี๋ยวเอาตรงนี้ใกล้ๆกล่องนี่ อุ้ยฮักมูลฮักเมมดพี่น้องเอ้ย ถมไว้กับพื้น อืม แป๊บนึงจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้มันอยู่ใกล้เห็ดดอกนี่ยายไม่เอาเด้อ อย่าไปเสียดายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเห็นแบบนี้เราไม่แน่ใจว่าเห็ดเมาหรือไม่เมาก็อย่าไปเอาจ้ะ ไม่ต้องไปเสียดายจ้ะ เดี๋ยวจะ เนี่ย อีหันละหละตาเสียเนี่ยมาเอ็นเตียแต่ออกมือคือเสียเนี่ยเออตา เดี๋ยวไปเอาดอกนู่นอีกจ้ะ สามดอกออกเลยจ้ะ งามๆจ้ะ นี่อีกสองดอก สวยงามจ้า อลังการงานสร้างเลยจ้ะ โอเคเด้อค่ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาว นี่ก็ได้เต็มตะกร้าหนึ่งแล้วจ้ะ ได้ตะกร้านี่แล้วจ้ะ สวยๆเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเก็บต่อเด้อค่ะเด้อยังไม่กลับบ้านแต่ว่ายายสนจะโหลดคลิปเป็น เก็บเห็ดผึ้ง ผสมผสไปเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเรามีคลิปเก็บเห็ดผึ้งเยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปเก็บเห็ดเหลืองเราก็ผสมผสไปกับ คลิปเก็บเห็ดผึ้งเด้อค่ะเด้อเพราะว่ากล้องที่ถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวแบตเตอรี่จะหมดเดี๋ยวจะออกป่าไม่ได้เดี๋ยวเกิดปัญหาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะโทรคุณตามารับไม่ได้ก็จะประหยัดแบตเตอรี่แล้วก็เราก็จะใช้กล้องตัวเล็กนี้ถ่ายทำต่อเด้อค่ะเด้อ เราก็จะโหลดตามมาเห็ดผึ้งกับเห็ดเหลืองตามมาเด้อค่ะเด้อเจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเก็บเห็ดอะไรก็เป็นเก็บเห็ดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อค่ะเด้อกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าเฮ้ยปากไก่กิเลส thank you so much เฮ้ยเฮ้ยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเด้อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเดี๋ยวมีคลิปเก็บเห็ดรัวๆมาจนถึงหิมะตกเลยค่ะ